สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธรรมชีวิตประจำสัปดาห์ กระผมศาสนาจารย์ทวีป อ้อยหวาน ศิษยาภิบาลอาวุโสประจำคริสตจักรสำโรง และผู้อำนวยการพระคริสตธรรมลูเทอร์ เราก้าวเข้าสู่เทศกาลเข้าสู่ธรรมหรือเทศกาลมหาพรต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราระลึกถึง การทนทุกข์ขององค์พระเยซูคริสต์คริสตจักรลูเทอแรนเรียกเทศกาลนี้ว่า เทศกาลระลึกถึงการทนทุกข์ เทศกาลนี้ช่วยให้เราสำรวมจิตใจ สำนึกและก็กลับใจใหม่ จำเพาะพักของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ วันนี้อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้าจาก พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 30 ข้อ 16 ซึ่งในที่นั่นได้ตรัสไว้ อย่างนี้ว่า คือการที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ ให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านให้ดำเนินในมรรคาทั้งหลายของพระองค์และให้รักษาบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์แล้วท่านจะมีชีวิตอยู่และทวีมากขึ้นและพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่ท่านในแผ่นดินซึ่งท่านเข้าไปยึดครองนั้น นี่เป็นคำบัญชาของโมเสสที่มีต่อชนชาติอิสราเอล ซึ่งอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายชีวิตของท่าน ท่านได้กำชับไว้3ประการนะ3ประการ3สิ่งนะดังนี้ก็คืออย่างแรกนะครับอย่างแรก ท่านกำชับให้ชนชาติอิสราเอล ให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา เราควร เคารพรักยำเกรงและเชื่อวางใจในพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด เพียงพระองค์เดียวให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของเรา และไม่ทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัย อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองให้ดำเนินในทางของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงสำแดงพระกรุณาคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราทรงนำเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของ พระองค์ เราไม่ได้เดินลำพัง และเราก็ไม่ได้ดำเนินโดยกำลังของเราแต่พระเจ้าผู้ทรง เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น จะนำเรา วันต่อวันทีละก้าว ทีละก้าวอย่างอดทน เมื่อเราเชื่อ วางใจ ในพระองค์และเมื่อเราฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อย่างที่สาม ให้รักษาบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ พระคัมภีร์ บอกเราว่าคนที่ดีพร้อมคือคนที่ดำเนินตาม ธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และรักษาพระโอวาทของพระองค์คำกำชับทั้งสามนี้จะส่งผล ดีต่อพวกเขาก็คือให้เขามีชีวิตอยู่และทวีมากขึ้น รับพระพรจากพระเจ้า ในแผ่นดินที่พวกเขา กำลังจะเข้าไปอยู่นั้น ขอบคุณพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้าที่ทรงประทานแก่เราก็คือให้เรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ และเราดำเนินชีวิตในทางของพระองค์โดยการรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตนเองพี่น้องครับในเทศกาลเข้าสู่ธรรมหรือมหาพรตนี้ ให้เราได้พิจารณาทบทวน ตัวเองเพื่อ กำจัดข้อบกพร่องทั้งหลายในชีวิตของเรา กลับใจ เมื่อผิดพลาด ให้เรารับใช้ผู้อื่นด้วยความรักของพระคริสต์ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงนำเราในทุกการกระทำทั้งหมด ที่เราได้กระทำนั้น ด้วยพระเมตตากรุณาอันสูงสุดของพระองค์ และทรงช่วยเรา ในการเริ่มต้น ในการดำเนินต่อไป และจบลงที่ พระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอำนวยพระพรครับ ให้เรา สงบใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ ที่พระเจ้าจะทรงโปรดทรงนำข้าพระองค์หลายโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอทรงช่วยและเสริมกำลังข้าพระองค์หลายที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์หลายจะได้ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ ขอทรงโปรดอำนวยพระพร ข้าพระองค์ทั้งหลายในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรแก่ทุกๆท่าน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ